นี่ครับบรรยากาศเย็นสบายนะครับก็มีนักท่องเที่ยวนะฮะ นำรถมาจอดไว้บริเวณข้างทางอย่างนี้นะครับแล้วก็เดินกันขึ้นไป ไปชมด้านบนกันนะครับ มาถึงตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางขึ้นแล้วนะ ทางขึ้นชมดอกบัวตอง ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะฮะเทศกาลดอกบัวตองงานก็เพิ่งมีเปิด เทศกาลนะครับเมื่อวานนี้ก็คือวันที่หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เองนะ ตรงนี้จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับก็มีโปสการ์ดขายด้วยนะ โปสการ์ดก็สวยทีเดียว แม่ค้ายิ้มหน่อย ส่วนนี้เป็นบรรยากาศที่เราดูจาก ลานด้านบนนะฮะลงไปด้านล่างที่เราเดินมาเมื่อกี้นะ สวยงามตามท้องเรื่อง ตรงนี้จะเป็นบริเวณทางที่เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ เป็นบันไดแบบนี้นะต้องใช้ แรงพอสมควรนะครับ สำหรับดอกบัวตองเนี่ยนะครับก็เป็นพืชพื้นเมืองของประเทศเม็กซิโกนะครับ เป็นไม้ดอกที่มีอายุยืนยาวหลายปี สูงได้ถึงห้าเมตรด้วยกันนะครับ ก็ออกดอกเป็นช่อเดี่ยวบริเวณปลายกิ่งนะครับก็จะมีสีเหลืองคล้ายกับดอกทานตะวัน แต่ก็มีขนาดที่เล็กกว่านะครับ ดอกวงนอกก็เป็นหมัน กลีบเรียวประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กลีบนะครับ สำหรับดอกบัวตองนะครับชอบขึ้นในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นนะครับออกดอกสวยงามที่สุด บนยอดดอยที่มีความสูงกว่าแปดร้อยเมตรขึ้นไปนะฮะ ก็ออกดอกในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงต้นเดือนธันวาคม ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะฮะ เขาบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยนะครับบัวตองไม่ใช่เป็นพืชพื้นเมือง แต่ก็มีสถานที่ที่มีดอกบัวตองขึ้นอย่างงดงามกว้างขวางเป็นทุ่ง นี่ก็มีชื่อเสียงนะครับเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปก็คือที่นี่นะครับดอยแม่อูคอ อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ มีที่มาจากการที่มีบาทหลวงชาวเม็กซิโกผู้หนึ่งนะครับก็นำมาปลูก แล้วก็ต้องการให้ใช้เวลาหลายปีนะครับกลายมาเป็นทุ่งดอกบัวตองอย่างที่เห็นในปัจจุบันนะครับ และก็ถือว่าเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะฮะเรามองไปสวยงามนะครับจะเป็นสีเหลือง รอบตัวเราเลยนะ ท้องฟ้าสวยเชียวนะ และตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนนะ เขาบอกว่าขณะนี้นะฮะดอกบัวตองที่เราเห็นอยู่เนี่ยผมมาถ่ายในช่วงเดือน ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ เขาบอกว่าบานเต็มที่ตอนนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะบานเต็มที่นะครับจะอยู่ในช่วงของสัปดาห์ที่สองของพฤศจิกายนนะครับ แล้วเราก็มาถึงบนยอดของดอยแม่อูคอนะ นี่คือวิวตอนเราจะลงนะฮะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวจากภูมิภาคอื่นๆนะคะและที่ใกล้ๆเช่นคนจากเชียงใหม่ก็ดีลำปางก็ดีหรือ นักท่องเที่ยวไทยทั้งหลายนะคะให้มาเที่ยวดอยแม่อูคอตอนนี้เนี่ยกำลังสวยเลยค่ะถ้ามองไปข้างหลังเนี่ย งดงามมากกำลังเรียกว่า full bloom นะคะใครที่ชอบเที่ยวต่างประเทศที่มีดอกไม้สวยๆเนี่ยเมืองไทยไม่แพ้กันนะคะที่ดอยแม่อูคอช่วงนี้เนี่ยเชิญมารับรองไม่ผิดหวัง